วันนี้จะมาแนะนำหมูตุ๋นกะปิเต้าเจี้ยวค่ะ วันนี้ดิฉันใช้กระดูกหมูอ่อนติดเนื้อ มาทำการตุ๋นค่ะ แล้วแต่คุณนะคะ จะชอบทานแบบไหนค่ะ ใช้ซี่โครงหมูติดเนื้อก็ได้ค่ะ มาทำกันเลยค่ะ น้ำมัน2ช้อนโต๊ะ กระเทียม1หัวใหญ่ ทุบ กะปิ2ช้อนโต๊ะ ผัดกะปิ กระเทียม ด้วยไฟอ่อน พอให้หอม ใส่เต้าเจี้ยวลงไปผัด เต้าเจี้ยว2ช้อนโต๊ะ ใช้ไฟอ่อน นี่คือแบบเรียวเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อคลิปใดๆทั้งสิ้นค่ะ ชมให้หมดนะคะ จนจบเลยค่ะ อาจจะยาวนิดหน่อยนะคะ พอเต้าเจี้ยวเริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว ใส่ กระดูกหมู ลงไป ผัดต่อ นำกระดูกหมูไปต้มก่อน1นาทีค่ะ กันเหม็นคาวค่ะ ถ้าคุณคิดว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องก็ได้ค่ะ ผัดกระดูกหมู ด้วยไฟกลาง ผัดกระดูกหมู 2-3 นาที ใส่น้ำได้ ใส่น้ำลงไป 800 มล.ใช้ไฟแรง ต้มน้ำเคี่ยวหมูให้เดือด น้ำเดือดแล้วใส่น้ำตาลปรี๊บลงไป1ช้อนโต๊ะ แล้วตุ๋นกระดูกหมูด้วยไฟอ่อนประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วแต่ กระดูกหมูของคุณก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ ปิดฝา ตุ๋นกระดูกหมูคอยเวลา 2-3 ชั่วโมงค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรง ต้องปิดฝาด้วยนะคะ ถ้าไม่ปิดฝา น้ำตุ๋นจะระเหยแห้งเร็วค่ะ ตุ๋นครบ2ชั่วโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ นี่ค่ะ ครบ2 ชั่วโมงแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ตุ๋นเพิ่มอีก1 ชั่วโมงค่ะ ก็เป็น3 ชั่วโมงค่ะ จะได้หมูตุ๋นเนื้อ นิ่ม ยุ่ยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อยุ่ยมากค่ะ ตักมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตักมาเนี่ย จะยุ่ยติดออกมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็โอเคไปว่าก็ใช้ได้แล้วค่ะ ถ้าเพิ่มอีก1 ชั่วโมงนะคะ ก็จะได้เนื้อยุ่ยนิ่มแบบนี้ค่ะ แล้วแต่ คุณนะคะจะชอบแบบไหนค่ะ